วันนี้จะแสดงเรื่อง การกระทำกรรมของคน ที่ให้ผล ในชาติปัจจุบัน คือมันมีในหนังสือ ได้ตรวจดูแล้วว่ามันเป็นความจริง เรื่อง โกงเงินวัด มีเรื่อง เเป็นตำรวจ มียศเป็นนาย สิบ ตำรวจโท ไปอยู่วัดที่กรุงเทพ โตมาในวัด ได้กินข้าวของหลวงพี่ที่ในวัด อุปการะ จนสำเร็จการศึกษาจนไปทำงานรับราชการ คือเรื่องมันก็ถูก ไปจับไม้เถื่อนทางภาคอีสาน อาเสียอิทธิพลก็ ทางการสั่ง ให้จับ ก็ไปจับจับได้ แล้วก็ นัดให้ไปเอาเงิน เขาก็ตกลงอย่างนั้น พอถึงวันก็จริง ไปรับเงินสองแสน อาเซียนก็ไม่โกก็เอาเงิน ธนบัตรใส่กระเป๋าเจมบอล ยื่นมา พอเปิดดูเข้า ก็ เห็นใบแดงๆเต็ม ก็ดีใจ ส่วนอีกคนในเฝ้าดูอยู่ข้างนอก แต่อาเซียนมาเอาตำรวจ เจ้าของท้องที่ ไปไหว้เต็มห้อง ก็กลัวมาจับ ได้ จับได้ก็ ส่งฟ้องศาล เมียกำลังมีท้อง เกือบ จะท้องแก่แล้ว แล้วก็ ตัวเองก็ถูกตัดสินจำคุกสิบปี ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เรื่องมีอยู่ว่า นายสิบตำรวจโทคนนี้ เมื่อ ต้นปีนี้ เดือนมกรา เขาที่วัดที่เขาบวช วัดประยุรวงศ์ ก็ ที่เขาอยู่กับพระที่วัด หลวงพี่ที่วัดนั้นก็ ไปทอดผ้าป่าทางภาคอีสาน ก็ ทางเขาเป็นรองประธานด้วย นายสิบโทคนนี้ แล้วก็รวบรวมเงินผ้าป่าได้ หกหมื่นกว่า ทางฝ่าย หลวงพี่ก็เก็บไว้สามหมื่น อีกสามหมื่นเขาเป็นรองประธานเป็นผู้เก็บ ก็ให้เขาไปจัดหารถบัส ที่จะรวมคนไปทอดผ้าป่า พอตอนถึงกลางคืน ตามเวลานัดสองทุ่ม รถก็ไม่มา ทางหลวงพี่ก็เห็นผิดเวลา ก็เลยพาประธานกรรมการมาด้วยตามไปที่บ้าน เขาไม่พบตัว หลวงพี่ก็ต้องไปจำ เหมารถมาใหม่คัน เขาพาเขาไปทอด แล้วก็บ้านที่ไปทอด จังหวัดที่ไปทอดนั่น พ่อของนายสิบโทคนนี้ก็เป็นครูใหญ่อาจารย์ใหญ่อยู่ที่นั่น แม่ด้วย พอหลวงพี่ก็เล่าพ่อพ่อเสียใจมาก แม่ก็เสียใจ ว่า ลูกไม่น่าทำอย่างนี้ แต่หลวงพี่ก็นึกว่ายังยังไม่ใช่ว่าเข้าใจว่าเขาเจตนาโกง กลับไปจากทอดผ้าป่าแล้วก็ จะไปถามดู ว่าเพราะเหตุใด พอกลับมาแล้วก็ ไปไปตามที่บ้านก็พบ เขาบอกว่าเขาได้เอา ใช้จ่ายไปส่วนตัวไปเสียหมดแล้ว แต่จะหาให้ ผ่อนให้ เขาเป็นคนเจ้าชู้ไปติดผู้หญิงภาคเหนือครับ เขาไปปรนเปรอผู้หญิง ทาง ฝ่ายพ่อซึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นครูใหญ่ของ อำเภอนั้น เสียใจมากมองใครหน้าไม่สนิท ว่าลูกทำตัว <coughs> ทำตัวอย่างนี้ เลยตัดลูกตัดพ่อเลย ที่ติดคุกติดตารางก็ไม่ไปเยี่ยมไม่ไปหา มาแล้วก็เสียใจมากพ่อก็ลาออกจากราชการ มองหน้าใครไม่สนิท ทางตัวเอง ก็ ติดตารางอยู่ ข้างเมียก็ คลอดลูก พอคลอดลูกมันไม่เอาหัวออกมันเอาเท้าออก นายแพทย์โรงพยาบาลแก้ ใครยังไงก็ไม่พ้น แม่ตาย ลูกรอด นี่ตัวเอง ที่อยู่ในคุก พอรู้เรื่องว่าเมียตายเพราะคลอดลูก ความกลุ้มใจความเสียใจของความผิดพลาด เลยผูกคอตายในคุก ความจริงอ่ะ เรื่องนี้อ่ะ ทานที่เขาบริจาคไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำถวายกล่าวถวาย ก็เป็นโทษ เหมือนกับเรื่อง ญาติของพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อครั้งอดีต มีพระเจ้าพิมพิสาร เกิดเป็นกษัตริย์เมื่อย้อนหลังนี้ไปอีกเก้าสิบเอ็ดกัป พระเจ้าพิมพิสาร เป็นกษัตริย์แต่ว่า มีความจำเป็นจะต้องไปปรับ พวกก่อการ วุ่นวายชายเขตเลย ก็สั่งให้ ข้าราชสำนักที่เป็นฝ่ายการคลัง จ่ายเงินไปให้ถวายอาหารบิณ ถวายสังฆทาน แก่ภิกษุ ตัวเองก็ไปออกศึก คราวนี้ไอ้พวกที่อยู่ข้างหลัง ก็ทำไปด้วยก็กินไปด้วยก่อนพระสงฆ์ก่อนถวายสงฆ์ ยังไม่ทันถวายเมื่อ เพียงเท่านั้นตกนรกหมกไหม้ แล้วก็ เป็นเปรตอยู่เก้าสิบเอ็ดกัป ตอนที่ พระเจ้าพิมพิสารถวายอาหารแก่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ห้าร้อย ที่เชตวัน หรือที่เวฬุวันจำไม่ได้ ไอ้เปรตนี่ พระเจ้าพิมพิสารกลางคืนก็ได้ยินเสียงร้อง ว่าทุสะนะโส ไม่รู้ว่าอะไร มันสี่คนนั่นเองที่ทุสะนะโสที่ย่อ คือว่า เป็นเปรตด้วยตกนรกด้วย ที่พระพุทธ โผล่ขึ้นมาที่บนน้ำทองแดง ก็ร้องได้ทุแล้วก็จมลงไป คนที่สอง โผล่ขึ้นมาก็ร้องสัก คนที่สามก็ร้องนะคนที่สี่ร้องโส เขาไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นญาติของมหาบพิตรเองเมื่ออดีตจริงจริงของสงฆ์ดังที่เล่ามาแล้ว ของร้องยังไม่ถวาย นี่ก็เหมือนกันเลยไอ้ สิบตำรวจโทนี่ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน นี่ของสงฆ์นี่เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ได้ อันอย่างพระวินัยที่ ห้ามไม่ว่าแม้แต่ตอกหนึ่งอัน หญ้าหนึ่งเส้น ใครจะเอาไปบ้านไม่ได้ แต่ของในในวัดพระสงฆ์ที่ฉันแล้ว พระสงฆ์ละแล้ว เรากินไม่ไม่ผิดอะไร เพราะว่าพระสงฆ์ให้แล้ว แต่เหมือนของในวัดที่อยู่เฉยๆใครจะมาเอากิ่งไม้เอาต้นยาเอาอะไรไปโดยไม่ผาติกรรม หรือดอกไม้กิ่งอะไรก็ตาม ไม่ได้ เป็นบาปมาก แม้แต่วัดต่อวัด เช่นว่าวัดหนึ่งเป็นมันเกิดร่างขึ้นมา แต่มีตู้มีโต๊ะมีอะไรมีเก้าอี้ หรือมีสังกะสี อีกวัดหนึ่งไปเอามา ก็ถือว่าเป็นวัดด้วยกันเป็นสงฆ์ด้วยกัน แต่เราว่า วัดนั้น เมื่อ มีพระมาอยู่ใหม่ ของที่เราไปเอามาจากวัดร้าง ต้องเอาไปคืนก่อน นี่ที่นี่ก็มีวัดธรรม เหล็กที่สำหรับทำโบสถ์ ครั้งก่อน เพียงแต่หล่อเสาไว้เหล็กที่หล่อคานอะไรยังเหลืออยู่นี่ ไม่ได้ทำ นี่ทางเหนือนี่เขามายืมไปสร้างโบสถ์ เมื่ออาจารย์บวชใหม่ๆท่านอาจารย์กรรมวาจาก็บอกว่าให้จะไปขอสักที อาจารย์ก็ตอบท่านว่า ผมจะไปขอยังไงล่ะผมไม่ได้เป็นผู้ให้ ใครผู้ให้ยืมไปก็อาจารย์ผู้ให้ยืมอาจารย์ก็ไปขอกลับมา แล้วก็ นั่นพระองค์ทรงเครื่อง ที่อยู่ในถ้ำ ในห้องประชุม บนเขา นั่น เจ้าคณะอำเภอเมืองชุมพรเจ้าคุณ มายืมมาจากนี้ เออหลวงลุงที่นี่จะเป็นลุงหลวงลุงของ อาจารย์ ผู้ให้ไป แล้วทั้งผู้รับ ยืมไปก็มรณภาพไป หลวงลุงก็ที่ให้ไปก็ตายไป พอบวชได้สองพรรษา ก็เกิดความร้อนใจ จากชาวบ้าน ให้ไปเอาคืนมา มันก็อัศจรรย์อยู่ ที่จะไปเอาคืน มันนึกว่าเอ ท่านอาจารย์ผู้ยืมไปท่านก็มรณภาพ เจ้าอาวาสที่รักษาอยู่ท่านจะรู้เรื่องหรือไม่ ถ้าท่าน ไม่ตอบว่าไม่รู้เรื่อง ท่านปฏิเสธเสีย เราก็ต้องลำบาก แต่ว่า อาจารย์อุปัชฌาย์เจ้าคณะอำเภอที่นี่ ท่านรู้เรื่องอยู่ ท่านก็เลยไปด้วย พร้อมด้วยชาวบ้าน ในการจะไปครั้งนั้น อาจารย์ก็กำลังเรียกว่าชาวสมาธิแก่กล้าดี ก็อธิษฐานดู ว่าที่จะไปนำพระกลับมาบูชานี่ กลับมาไว้ที่วัดก็เป็นสมบัติของวัดนี้ตั้งแต่ดั้งเดิมมา ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าใครถวายมาหรือได้มาจากที่ไหน พระปางห้ามสมุทร แล้วก็กลางคืนก็เลยอธิษฐาน ว่าจะมีอุปสรรคอะไรบ้าง ถ้ามีก็ขอให้ปรากฏเอง พอนั่งที่กุฏิ พอนั่งไม่นาน ก็เห็นเจ้าคุณมายืนดักทาง พอเห็นตอนนั้น อาจารย์ก็บอกว่า อาจารย์เรียกท่านเรียกอาจารย์เหมือนกัน บอกอาจารย์ อาจารย์ยืมจากเขาไป แล้วอาจารย์จะเอาเอาไว้ได้หรือ นี่มันสมบัติของวัดธรรม เวลานี้วัดธรรมก็ มีพระสงฆ์อยู่แล้ว ตอนนั้นสองรูปตอนนั้น ท่านก็หลีกทาง ท่านห่มจีวรห่มเฉียง รู้ว่าท่านอยู่พรหมโลก เป็นไปได้ แต่ทีนี้อธิษฐานว่า ถ้าไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค ขอให้ได้รถยนต์สักคัน พอดีก็ เฒ่าแก่ตลาดเขาก็ให้ครับ ตัวเขาให้คัน ลูกสาวให้อีกคันเป็นสองคัน ขอพาเขาไป รวมยี่สิบกว่าคน ไปถึงวัด เหมือนกับว่า เจ้าอาวาสท่านรู้หมด พอขี่รถเลี้ยวไปใต้ต้นพิกุล ข้างโบสถ์ ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ถือพวงกุญแจมา ไขประตูหลังโบสถ์แล้วก็นิมนต์เข้าไปในโบสถ์ แล้วก็เปิดประตูหน้า แล้วท่านก็นิมนต์พระไป ห้ารูปไปสวดชัยมงคลให้ ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค พอรถเคลื่อนออกมาเห็น พระเศียรของพระพุทธรูปมัน แกว่งไปแกว่งมา แล้วก็เห็นรอยเป็นแผล เอามือไปจับยกอ้าว เจาะเอากะโหลกเอาของข้างในกะโหลกแล้วข้างในเป็นโพรงมันมีมันเหมือนเหมือนมัน ของสมอง เอาของที่เขาใส่นั้นของมีของมีค่ามาก เขาเจาะเอาหมด เอาจานเอามาก็ เอาปูนซีเมนต์มาผนึกเองตกแต่งตัวเอง จนเรียบร้อย นี่แหละ ความ สิ่งอะไรต่างๆมันจะว่า ไกลมันก็จะเราไม่ ไม่ศึกษา ไม่ปฏิบัติตามธรรม ที่เราจะรู้ความเป็นจริง มันก็ยาก เหมือนว่ามีสิ่งไรบัง แต่ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้วมีสมาธิ ก็รู้ว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นทั้งนั้น คำว่ากรรมกรรมนี่เป็นของมีจริง และกรรมนี้ ไม่มีที่ว่าจะถ่ายเทหรือว่าแบ่งเบา อย่างไรได้ และไม่มีใคร ไม่มีเทวดาชั้นไหน จะมาแก้กรรมให้ใครได้ ไอ้อย่างไสยศาสตร์โหราศาสตร์ แต่เขาว่าเคราะห์ เคราะห์ร้าย แล้วก็สะเดาะพระเคราะห์ได้ ไอ้เคราะห์ของศาสนาพราหมณ์ก็คือกรรมของศาสนาพุทธนั่นเอง แต่ศาสนาพุทธสะเดาะกรรมไม่ได้ ล้างกรรมไม่ได้ ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว ใครใครทำกรรมดีไว้ ใครจะไปทอนกรรมดีให้น้อยลง ไม่มีไปลง ใครทำกรรมชั่วไว้ แล้วใครจะมาแก้ลดกรรมชั่วให้น้อยลงไม่ได้ ไม่ได้ทั้งสิ้น และเอากรรมชั่ว มาลบกรรมดีก็ไม่ได้ เอาดีไปลบชั่วก็ไม่ได้ ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้น ไม่ว่าชั่วหรือดี อย่าง ที่เรา จะให้พ้นกรรม มีอยู่ทางเดียว เรียกว่าเร่ง ในทางกุศลให้มากขึ้น เมื่อเราไม่ไม่ทำเช่นเลยทางฝ่ายอกุศลคือบาป เราเร่งทำแต่ฝ่ายกุศลคือบุญอย่างเดียว คือการเจริญ วิปัสสนากรรมฐานสมถะวิปัสสนานี่ เราเร่ง ให้มันถึงพระนิพพานเถอะ ถ้าถึงพระนิพพานเสร็จแล้ว ไอ้กรรมทั้งหมดอกุศลกรรม ที่มันมีอยู่ หรือกุศลกรรมที่มีอยู่จะต้องไปเกิด ที่สุคติอีกก็ตาม ก็เป็นอโหสิกรรมไปหมดสิ้นคือยกเลิกกัน ถึงจะพระนิพพานเสร็จแล้ว ไม่มีกรรมอะไรจะไปดึงมาได้ที่แก้กรรมได้ก็คือพระนิพพานแห่งเดียว เร่งสร้างให้ถึงพระนิพพานเสีย เท่านั้น อย่างพระองคุลิมาน ที่ฆ่าคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน การฆ่าคนเป็นสัตว์มีคุณเป็นสัตว์สูง มันก็ต้องเป็นบาป ถึงจะทำตามคำสั่งของครูอาจารย์ ที่สาปาโมก ที่กินสินบนของพวกลูกกษัตริย์ลูกพระมหาศาล ก็เห็นว่า องคุลิมาน ไปศึกษาอยู่ที่ที่สาปาโมก มีปัญญาเฉลียวฉลาดมาก พวกอื่นเรียน พวกลูกของผู้อื่นพวกของกษัตริย์ของพราหมณ์ เรียนสู้ไม่ได้ ก็อิจฉาเลยติดสินบน อาจารย์ อาจารย์ก็ ไม่รู้จะใช้วิธีไหนดี ก็ใช้วิธีว่าที่จะลุล่วงถึงพระนิพพานได้ให้ไปฆ่าคนมาหนึ่งพันคน ก็ สำเร็จวิชาขั้นสูงถึงพระนิพพานได้ องคุลิมานก็เชื่อถือครูอาจารย์เคารพครูอาจารย์ มาใช่อย่างนั้นก็ต้องไป ฆ่าจนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พระเจ้าปเสนทิโกศลกำลังเกณฑ์กองทัพจะไปจับอยู่แล้ว แต่พระพุทธเจ้า ทรง เล็งข่ายพยานตอนไฟรุ่งเห็นก็ว่าวันนี้ถ้าพระองค์ไม่แก้เสีย พระองคุลิมานนี้จะต้องฆ่าแม่ของเอง เพราะแม่ของเองก็รู้ข่าวว่าพระองคุลิมาน ออกไปเป็นโจรฆ่าคนเสร็จแล้วก็คิดถึงลูก เอาเอาเสาข้าวไปให้ลูก คราวนี้องคุลิมานในตอนนี้ เลือดมันเข้าตาไปแล้ว ถึงแม่ของเองก็อาจจะไม่รู้จัก อาฆ่าแม่ถ้าฆ่าแม่ก็เป็นอนันตริยกรรมตกอเวจี พระพุทธเจ้าไป ตัดเสียก่อน ไปทรมานเสียจนละพยศ แล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลก็กำลัง จะจับอยู่ อันนี้เมื่อพระพุทธเจ้า ให้บวชเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลก็รู้ ว่าพระพุทธเจ้า ทรมานองคุลิมานแล้ว แต่โทษของแผ่นดินมันก็มีอยู่ฆ่าคน ตอนที่พระเจ้าปเสนทิโกศลไปเฝ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านอธิษฐานจิตไม่ให้มองเห็น พระองคุลิมานเดียวที่นั่งอยู่ใกล้ๆ เราลองถามว่า มหาบพิตร เมื่อเขาได้กลับ ใจไม่ทำชั่วแล้ว มาบวช เป็นสาวกของตถาคตแล้ว มหาบพิตรจะอภัยทานให้เขาหรือไม่ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกว่า อภัยทานยกให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือสมัยนั้นก็เป็นราชาธิราช เป็น ราชาธิปไตย กฎพูดกษัตริย์พูดคำไหนก็เป็นกฎหมายคำนั้น พระองค์ก็เลยถอนอธิษฐาน เรามองเห็นพระ องคุลิมาน พระองค์ก็ทำตามสัจจะไม่ทำอะไร พระองคุลิมานผลของกรรมจะไปบิณฑบาต ก็ถูกกวากศีรษะ ถูกคนวิ่งหนีไม่มีใครใส่บาตร อดอดอยากอยากได้อาศัย พระสาวกของอื่นๆเกื้อกูลแต่ท่านไม่ละความพยายามของความเพียร พยายามเพียงอย่างยิ่ง ชั่วระยะไม่นาน ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แล้วก็เป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็รู้ว่า ธรรมของท่านมี ที่มันจะต้องมาเบียดเบียนให้ท่านเดือดร้อนเสมอ ถึงพระอรหันต์กรรมนั้นถ้ายังเป็นอยู่ในวิบากของมนุษย์ กรรมก็ยังตามมา ใส่เอาได้ ท่านก็เลย นิพพานเสีย ก็เป็นอโหสิกรรมไป จบอย่างนั้น